ซูโอกะครับเครื่องปั่นแยกกากครับนี่มาแล้วครับห้าร้อยกว่าเอง โอเคอีกชุดหนึ่งนะครับเริ่มกันเลย เบอร์เบอร์หนึ่งก็พอนะครับ โอเคถ่ายบนนี่เลยครับหนึ่งสอง
Let me think, what to
คุณสมบัตินะครับก็คือปั่นแยกกากผลไม้นะครับหรือว่าผักนะครับตอนนี้คุณแม่สาครก็กำลังเตรียมนะครับผลไม้อยู่นะครับผม แต่ว่าเรามาดูเครื่องก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ผมแยกชิ้นออกมาแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวหนีบนะครับซ้ายขวานะครับผมนี่นะครับตัวหนีบให้มันแน่นนะครับส่วนถ้าเราแกะออกมานะครับอุปกรณ์นะครับผม อันนี้ฝาด้านบนนะครับ นี่อันนี้ตัวปั่นนะครับผม นี่ผมแยกให้ดูก่อน แป๊บนึงนะครับ นี่อันนี้ตัวมอเตอร์ข้างล่างนะครับ นี่สามารถยกได้ นี่ คือปั่นอันนี้คือส่วนของกากจะมาตรงนี้นะครับอันนี้คือส่วนของน้ำนะครับที่จะหยดออกมาหลังจากที่เราปั่นนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองเป็นตัวปั่นนะครับอันนี้เป็นใบมีดมานะครับใบมีดในการปั่น ประกอบปุ๊บนี่นะครับหมุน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 ชิ้นที่สามนะครับ นี่สังเกตนะครับผู้ชมนี่จะเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงตัวนี้นะครับก็คือถ้ากากออกมานะครับน้ำก็จะไหลออกมาที่ตะแกรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู น้ำไหลออกไปด้านข้างนะครับ หยดสู่รูด้านด้านซ้ายของเราเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นตัวน้ำนะครับส่วนกากนะครับ กากจะไม่จะไม่ผ่านตะแกรงได้นะครับ ก็จะล้นออกมาแล้วก็ตกไปที่ด้านขวา กระป๋อที่ใหญ่กว่านะครับตัวถังที่ใหญ่กว่า แล้วก็ ฝาครอบทับนะครับ นี่ นี่ก็คือ นี่เอาผลไม้หรือว่าผักนะครับใส่ตรงนี้นะครับ ที่หั่นดีแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงก็คือ ตัวดันเข้าไปนะครับ เวลาเราเอาผักใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไป ดันดันดันให้มันปั่น แยกกากออกมานะครับผม ตัวเครื่องนะครับก็นำมาดูสเปคมันนะครับ กินไฟที่ไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วก็กำลังวัตต์สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นี่ Made in พี อาร์ ซี ว่ะที่ไหนนะ Made in พี อาร์ ซี ก็คือไปผลิตจากประเทศจีนนะครับนี่นี่เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ต้องทำการ รัดให้แน่นก่อนนะครับ แน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราก็ เสียบปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อน ด้านข้างนะครับจะมีระดับความแรงนะครับอยู่ที่หนึ่ง สองนะครับหรือหมุนมาด้านซ้ายคือหมุนเลยก็ได้นะครับคือหมุนแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็บิดมาอัตโนมัตินะครับถ้าหมุนหนึ่ง สามารถเราใช้หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าใช้เบอร์อ่อนก่อนนะครับโอเคมาลองกันเลย เริ่มจากอะไรอ่อนสุดดีครับ แอปเปิลนะครับแอปเปิล แอปเปิลใส่เข้าไป ใช้น้ำมันก็ได้ไหมนะ แอปเปิลก่อน คุณแม่สาครรออย่า
ใส่เลยเหรออันนี้ก็เครื่องอะ
ฮะ
เปิดเครื่องเลยกะ
เดี๋ยว โอเค เอาแค่นี้ก่อนแม่แล้วก็ปั่นก่อน หมุนตัวนี้นะครับเปิดหมุนนะครับ ครับนิดนึงนี่นะออกมาด้านด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชมเร็วมาก <laughs> นึกว่ามันจะนาน แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นกากแต่ว่าตอนนี้กากคือเต็มเต็มกระปะเลยนะครับโอเค นี่นะครับเราจะใส่เข้าไปอีกนะครับ ต่อไปเป็นมะเขือเทศนะครับ เนาะมะเขือเทศ กับแอปเปิลผสมโอเคอีกชุดหนึ่งนะครับเริ่มกันเลย เบอร์เบอร์หนึ่งก็พอนะครับ โอเคถ่ายวนนี่เลยครับ หนึ่งสอง
เช็คนี้แห้งมันจะได้แห้ง ไปโมดูไป มันเป็นตี นี่
แม่ปล่อยแล้วแม่แม่ปล่อยเลยเดี๋ยวออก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 
ตักใส่ได้เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนดู
ดัก <laughs> แม่ต้องปิดต้องปิด น้องในคอนเนี่ย
เฮ้ยติ๊ก
ก็ไม่แย่แล้วซื้อไปซื้อมาก็เยอะอีนี้ เออซื้อก็ซื้ออันนี้ตัวแก้วใส่ก็ใส่นี่
เปิ้ลเยอะกำหน่อยนะโอ้ยต้นเต็มไม่แฮนด์ตะไคร้เนี่ยหน้ามันจะเต็มมันเนี่ย
เออเอาหน้าออกก่อนเอาหน้าออกใจนี้ก่อน
เริ่ม เอาใส่เลยใส่เลยได้อยู่
เรียกกัน ได้ได้จบจบคลิปไปวน
นะ เป๊กเกินกัน เป๊กมาน่ะ
โอ้ผมเด็กๆดูก็ต้องกดลงเนี่ยครับพอ เราทำกดลงมันไม่ดีอืมสั้น โอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วครับน้ำแยกนะครับแยกกากกันมาแล้วนะครับกากอยู่ด้านบนนะครับสังเกตว่ามันจะเลอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเกิดการเหวี่ยงแล้วก็มันแบบกระเด็นออกด้านข้างแต่ว่ามันจะไม่โดนเรานะครับเพราะว่ามันกระเด็นอยู่ในกล่องนี้เราก็ด้านซ้ายจะเป็นกากนะครับแต่ออกมาไม่เยอะนะครับเพราะว่าอ่านตัวกากอยู่ข้างบนไปเยอะ
อยู่ข้างบนครับ
<laughs> คือจริงๆเลยนะครับเรียลไทม์แต่มันก็ใช้ได้นะครับด้านซ้ายเป็นน้ำที่แยกออกมานะครับสุดยอดมากท่านผู้ชมก็คือ ออกมาชัดเจนแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเลยแต่นี่มีทั้งแอปเปิลนะครับมะเขือเทศและมะม่วงนะครับเราเห็นไหม เนาะ
มะผางมะปาง
มะปรางนะมะผาง แยกกากเลยครับท่านผู้ชม สวยมากเดี๋ยวเราใส่ใส่แก้วนะครับโอ้แก้วแก้วใหม่กันนิ้วนิ้ว
เก็บปลุงอ่ะ
อ๋อปลง
อืม
มา
ปลุงก่อนผู้ไข่ก่อนกี่กินกันลำโหไปละ เอาพ่อ
ปรุงในกากเต็มๆเอาแก้วแก้วมาอีแก้วมา
โอ้
ได้มะเขือเทศเต็ม
เอาลงในมะเขือเทศเต็มๆท่านผู้ชม
ๆข้างล่างน้ำแอปเปิลนะครับ
มันก็ส่วนกันแล้วกัน
ผมชิมก่อน
แล้วไม่ได้แฮมนะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยไหมไม่เชื่อ เอาไปลองจิ้มหรอ ไม่แล้ว
โอ้มีนะอาใส่นี่
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยว เอาพ่อพ่อคอนถ่ายกินได้เนี่ยคอนหนึ่งไปเจอ
ทำไมเขาผ่านไปคอนละเดี๋ยวคุณแม่สาครเป็นไงบ้างฮะ น้ำแยกกาก
อืม อร่อยเปิ้ลก็จะให้กินอือ กินนิดหน่อย
อืม
แล้วก็กินนิดหน่อย
อืมอร่อยมาก
อืมอร่อยมาก นาตาลี
ตะลีอย่าง <laughs> สาครเนี่ยกะ ลองดิเหรอ
อืม
แถมอันหนึ่งนะโค
โอเคครับผู้ชมห้าร้อยห้าสิบบาทกับราคานี้นะครับปั่นแยกกากออกมาได้เร็วรวดเร็วทันใจนะครับอันนี้การใช้ครั้งแรกก็คือโอเคเลยนะครับนี่คุณแม่สาครประทับใจมากครับผู้ชม
สามารถได้อย่างยักอ่ะ สุดยอด
ติดตามลิงก์นะครับใต้คลิปได้นะครับลิงก์การสั่งใต้คลิปนะครับแล้วก็ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยนะครับดีต่อสุขภาพด้วยนะครับคือเราจะกินผลไม้ได้มากขึ้นกินผักได้มากขึ้นนะครับสุขภาพเราก็ดีขึ้นด้วยนะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับกับ ไมนี่ชานอล นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ
คุณแม่สาครคุณแม่สาคร
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
พอกินน้ำแล้วก็อูเซ็งไซขนาดเหรอ อูเซ็งไซขนาดเลยอะ สุดยอด